ประเด็นต่อไปนะคะไปดูความเคลื่อนไหวสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสค่ะล่าสุดทางด้านอิสราเอลนะคะก็ออกมายืนยันว่าต้องคุมชายแดนทางใต้ของกาซาแล้วก็ด้านฮามาสค่ะก็ออกมาเตือนว่ายิ่งอิสราเอลกดดันมากเท่าไหร่ชีวิตของตัวประกันก็จะยิ่งเสี่ยงมากเท่านั้นค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวหลังประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมายืนยันหนึ่งในเงื่อนเงื่อนไขสำคัญค่ะประกอบการเจรจาเพื่อให้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงครั้งใหม่กับกลุ่มฮามาสคือการที่ทหารอิสราเอลต้องควบคุมแนวพรมแดนทางตอนใต้ของฉนวนกาซาที่ติดกับอียิปต์ซึ่งรู้จักกันในชื่อระเบียงฟิลาเดลเฟีย ทางนี้เนทันยาฮูนะคะก็ให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นหลักประกันว่ากลุ่มฮามาสจะไม่นำตัวประกันออกจากฉนวนกาซาและยืนยันว่าจะไม่มีทางออดข้อในประเด็นนี้ไม่ว่าแรงกดดันจะมาจากฝ่ายใดก็ตามค่ะ ในส่วนการเสียชีวิตของตัวประกันทั้งหมดหกรายซึ่งทหารอิสราเอลพบศพของทุกคนภายในอุโมงค์แห่งหนึ่งในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาด้านเนทันยาฮูก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าทุกคนถูกยิงจากด้านหลังเข้าที่ศีรษะและกล่าวถึงการประท้วงครั้งใหญ่ของประชาชนจำนวนมากว่าเขาขออภัยที่ไม่สามารถนำตัวประกันทั้งหกคนกลับมาในสภาพที่ยังมีชีวิตได้และเน้นว่าการเสียชีวิตของทั้งหกคนเป็นเพราะกลุ่มฮามาสฝ่ายเดียวเท่านั้นค่ะ ทางด้านกองพลน้อยอันกอซัมนะคะซึ่งเป็นกองกำลังฝ่ายทหารของกลุ่มฮามาสก็ออกแถลงการว่าตราบใดที่อิสราเอลยังคงใช้กลยุทธ์ทางทหารกดดันกลุ่มฮามาสมีความเสี่ยงมากขึ้นว่าตัวประกันที่ยังเหลืออยู่จะออกไปอยู่ในสภาพอยู่ในโลงศพและกล่าวถึงการใช้วิธีใหม่กับตัวประกันค่ะหากพบว่าทหารอิสราเอลรุกคืบเข้าใกล้สถานที่ซ่อนตัวโดยไม่เปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใด ปัจจุบันนะคะฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลก็ยังประเมินค่ะว่าเหลือตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ในฉนวนกาซาอีก หกสิบสี่ คนในจำนวนนี้ ห้าสิบเจ็ด คนเป็นชาวอิสราเอลและบางคนถือสองสัญชาติชาวไทย หก คนและชาวเนปาลอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนละส่วนกับตัวประกันที่คาดว่าจะเสียชีวิตแล้วประมาณ เจ็ดสิบ รายและร่างของผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในฉนวนกาซาค่ะ